เสี้ยวป่าคืออะไร ต้นเสี้ยวป่ามีชื่อสามัญว่า Orchid Tree Purple Bauhinia ต้นเสี้ยวป่ามีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Bauhinia saccocalyx Pierre จัดอยู่ในวงถั่วหรือ Fabaceae หรือ Leguminosae และอยู่ในวงยอดราชพฤกษ์หรือ Caesalpinioideae หรือ Caesalpiniaceae ต้นเสี้ยวป่ามีชื่อท้องถิ่นอื่นว่า ส้มเสี้ยวโพะ เสี้ยวดอกขาว ส้มเสี้ยว คิงโค ชงโค ชงโคป่า เป็นต้น ต้นเสี้ยวป่าจะเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กมีความสูงของต้นได้ประมาณสิบเมตรทรงพุ่มกลมเตี้ยแต่กิ่งก้านเป็นพุ่มเตี้ยลำต้นขรุขระเปลือกลำต้นเป็นสีเทาปนสีน้ำตาลแตกเป็นร่องยาวตื้นและลึกตามลำต้นบางครั้งร่อนเป็นแผ่นบางกิ่งก้านคดงอแตกออกจากลำต้นอย่างไม่เป็นระเบียบเนื้อไม้เปราะและหักง่ายลายไม้ไม่เป็นระเบียบการขยายพันธุ์ของต้นเสี้ยวป่าโดยมากแล้วมักจะงอกต้นใหม่ขึ้นมาจากรากที่กระจายไปตามพื้นดินรอบๆมากกว่าการงอกจากเมล็ดทำให้ต้นเสี้ยวป่ามักขึ้นอยู่เป็นกลุ่มๆมากกว่าพบเป็นต้นเดียวโดยจะมีรากแก้วหยั่งลึกลงไปในดินและมีรากแขนงแตกออกโดยรอบแผ่ออกไปตามพื้นดินเป็นพืชที่สามารถขึ้นได้ในทุกสภาพดินมีเขตการกระจายพันธุ์ในภูมิภาคอินโดจีนในประเทศไทยพบได้ทั่วไปในพื้นที่โล่งป่าทุ่งหญ้าป่าเบญจพรรณป่าเต็งรังและตามป่าผลัดใบผสมเกือบทุกภาคของประเทศยกเว้นทางภาคใต้ที่ระดับความสูงจากน้ำทะเลจนถึงแปดร้อยเมตรจากระดับน้ำทะเล ใบต้นเสี้ยวป่าใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับลักษณะของใบเป็นรูปไข่กว้างปลายใบเว้าลึกถึงครึ่งใบเป็นสองพูปลายแฉกแหลมโคนใบตัดโดยเป็นรูปหัวใจใบมีขนาดกว้างประมาณ ห้าถึงเก้า เซนติเมตรและยาวประมาณ หกถึงสิบ เซนติเมตรแผ่นใบบางคล้ายกระดาษหลังใบเกลี้ยงส่วนท้องใบมีขนและต่อมน้ำมันสีน้ำตาลมีเส้นแขนงใบออกจากกลางโคนใบ เก้าถึงสิบเอ็ด เส้นก้านใบยาวประมาณ สองถึงสามจุดห้า เซนติเมตรหูใบขนาดเล็กหลุดร่วงง่ายดอกต้นเสี้ยวป่าออกดอกเป็นช่อแบบกระจาดตามซอกใบใกล้กับปลายกิ่งลักษณะเป็นดอกแบบแยกเพศอยู่ต่างต้นกันมีดอกย่อยหนาแน่นเป็นพวงยาวได้ถึงเจ็ดเซนติเมตรดอกย่อยเมื่อบานเต็มที่จะมีขนาดกว้างประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดสี่ เซนติเมตรดอกเป็นสีขาวสีขาวแก้มชมพูหรือสีชมพูอ่อนมีกลีบดอกห้ากลีบลักษณะเป็นรูปไข่กลับหรือรูปขอบขนานปลายมนขนาดเท่ากันกลีบเลี้ยงลักษณะคล้ายกาบปลายแยกเป็นสองแฉกดอกเพศผู้ที่ไม่เป็นหมันจะมีเกสรเพศผู้สิบอันยื่นออกมาภายนอกดอกห้าอันส่วนที่เหลือมีความยาวเป็นครึ่งหนึ่งและอยู่ภายในดอกไม่มีเกสรเพศเมียส่วนดอกเพศเมียจะมีเกสรเพศผู้ที่เป็นหมันคล้ายเส้นด้ายสิบอันและมีเกสรเพศเมียหนึ่งอันอยู่เหนือวงกลีบรังไข่มีขนโดยจะออกดอกในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมผลต้นเสี้ยวป่าผลมีลักษณะเป็นฝักรูปดาบผิวเรียบช่วงปลายกว้างและโค้งงอปลายผลแหลมฝักมีขนาดกว้างประมาณ สองถึงสองจุดห้า เซนติเมตรและยาวประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ เซนติเมตรเมื่อฝักแก่เต็มที่จะแตกออกภายในฝักมีเมล็ดประมาณ สามถึงห้า เมล็ดเมล็ดมีลักษณะแบนจะเป็นผลในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม สรรพคุณและประโยชน์ของต้นเสี้ยวป่า หนึ่ง ใบเสี้ยวป่าใช้ผสมกับลำต้นกำแพงเจ็ดชั้น นำมาต้มกับน้ำดื่มวันละสามครั้ง เป็นยาฟอกโลหิต สอง ใช้ปลูกเป็นไม้ประดับริมทางทั่วไป ออกดอกดกดีมาก ดอกมีสีขาวและมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ตัดแต่งหรือให้เลื้อยขึ้นข้างได้ แต่ยังไม่นิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับตามบ้านมากนัก สาม ลำต้นหรือกิ่งที่มีความตรงอยู่บ้าง สามารถนำมาใช้ทำเป็นเสาค้ำยัน ให้แก่บางส่วนของบ้านได้ แต่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากนัก หรือจะนำมาทำเป็นเสาสำหรับพืชผักที่เป็นไม้รอเลื้อย ใช้ทำเชื้อเพลิงเผาถ่านก็ได้เช่นกัน ขอกล่าวขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์เมทไทย หากมีข้อมูลหรือการพูดที่ผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย